เริ่มมีแดดออกแห้งแล้วเนาะค่ะ แดดก็แห้งเมฆก็ไล่อยู่นะคะเนาะแต่ว่า สวัสดีค่ะนี่ก็ช่องเขียน Homdin Channel นะคะเนาะค่ะวันนี้ได้เวลาน้องวัวน้องควาย ไปกินหญ้าอยู่สวนหวยเขาแล้วเนาะค่ะเนาะค่ะ วันนี้ก็ซ้ายคือเก่าเนาะค่ะเนาะนี่ค่ะ เริ่มมีแดดออกแห้งแล้วเนาะค่ะ แดดก็แห้งเมฆก็ไล่อยู่นะคะเนาะแต่ว่า เมฆเพิ่นก็เริ่มทยอยขึ้นมาเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะก็ ต้องเอาเพิ่นไปกินหญ้า ให้แล้วก่อนเพิ่นสิมาเนาะค่ะเอาไปเร็วๆแต้วแววไป นี่ค่ะแต้วแววกับน้องงอนนี่เพิ่นก็สิสอบหยอกเข้าได้ค่ะไปพอพี่โตโตก็สิบ่กล้าเพราะว่าโตโตเขาตัวใหญ่เนาะค่ะเนาะ อ่ะไปหน่อยไป ไปเร็ว ไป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 ล้างเร็วเร็ว แต้วแวว โอ้ติดตีแต้วแววก่อนนี่เราผุนน้องวัวเขาไปหอยไก่แล้วเร็วๆเขา ไปไปไป หอมน้องม้าของเฮาเนาะค่ะเหมือนเดิมเลยจ้ะเนาะค่ะ กิจวัตรประจำวันของเฮาเนาะค่ะเนาะ หาหยาแล้วก็พาเพิ่นไปกินอยู่สวนห้วยค่ะได้กินน้ำห้วยค่ะน้องควายก็ได้นอนน้ำเนาะค่ะเนาะ ไปหน่อยไปเอาหน่อยเป็นหยังคือหยังส่งเก็บขา แม่แต้วแววคือเป็นหยังส่งเก็บขา เป็นหยัง ขาเข็นบ่ก็ดีๆอยู่คือสิสั่งส่งเก็บขา ไปไปฝนน้องวัวเขาก็ล่วงหนาไปใกล้แล้วนะคะเนาะ ไปแต่แววไปรีบเดินเร็ว ไป ไปโตโตไปไอ้หน่อยคือเก็บขาเองลุงบาทเป็นหยังไว้จะเหยียบหยังบุญน่ะ คือคือเจ็บขาเอง ลุงบาทแรงวัวไปก่อนไปเดี๋ยวเสียบึง นี่ค่ะ ไปไปไป คุณดูเจ็บขา ค่ะ ไปเลยไปเลย คือเป็นหยังคือเจ็บขาเอง เหยียบหยังนอนนี่เนาะ นี่ค่ะ เจ้าหน่อยค่ะคือส่งเจ็บขาเนาะค่ะเนาะนี่ค่ะ คือยางออกมาจากของดีๆอยู่ เหยียบยางนอนนี่เนาะเดี๋ยวจะไปเบิ่งอยู่ค่ะเนาะ ค่ะ เจ้าเจ้ากับเจ้า แต่แววแลนเนี่ยกุนหัวเนาะค่ะเนาะนี่ค่ะ แม่เพิ่นไปแลนบ่ได้เนาะค่ะเนาะดูเจ็บขาเนาะค่ะเนาะนี่ค่ะ ยางมาดีๆเป็นจังซี่เนาะค่ะเนาะดูเจ็บ เพิ่นจะเหยียบยางสักอย่างเนาะค่ะเดี๋ยวเราจะไปเบิ่งกันเนาะค่ะเนาะค่ะ เจ้าเจ้าเพิ่นก็เห็นน้องว่า ไปเพิ่นก็ฝ่าวคือกันเนาะค่ะเนาะนี่ค่ะ น้องว่าเขาไปหอยไก่แล้วเขาเร็วเนาะค่ะเนาะ น้องมาเขาก็หอดไก่แล้วคือกันเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะ เจ้าเจ้า เปล่า แม่ยางสะแม่เจ็บขาเนาะค่ะเนาะ โอ้แต่แววแลนในกุนเขาละโอ้ โอ้แต่แวว บ่ถามแม่เลยแต่แววเอ้ยนี่ค่ะ เป็นฝ่าวแห้งเนาะค่ะเนาะเห็นน้องงัวไปก่อนกับฝ่าวคือกันเนาะค่ะ ค่ะมาหอดหวยเนาะค่ะเนาะค่ะนี่ค่ะ น้ำหวยก็ขึ้นมาเกือบซ้ำเก่าแล้วเนาะค่ะเนาะนี่ค่ะ ขึ้นลงลงอยู่นี่นะคะเนาะฝนไม่ค่อยตกนะคะ ค่ะมาหอดสวนพอดีเนาะค่ะเนาะนี่ค่ะ เจ้าเจ้านะคะเนาะ ไป ให้แต่แววอยู่ซ้าย เอาเร็วแลนแลนแลนเร็วเร็วเร็วหุ่น เห็นกล้องหยาเนาะค่ะเนาะ ไปแล้วเจ้าเจ้าของเรากับเจ้าแต้วแวว แต่แม่หน่อยเจ็บขาแหน่จังหน่อยเนาะค่ะเนาะค่อยๆย่าง นี่ค่ะ ปวดเพิ่นไปได้พอหยากล้องใหญ่ อย่าแลนหน่อยอย่าแลนเจ็บขาอยู่นะคะเนาะ นี่ค่ะ ถึงไปที่เรียบร้อย <coughs> นะคะเนาะได้กินหญ้าเป็นที่เรียบร้อยนะคะนี่ค่ะ ลุงบัตรก็หญ้ามาให้ ค่ะ กินคำน้อยๆไม่สิติดคอ เต้วแหววกินก็เอื่อยเพิ่นเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะ ส่วนน้องงัวของเฮานี่ค่ะ คนละกล้องละกล้องนะคะเนาะนี่ค่ะเลือกกินตามสบายนะคะเนาะ หญ้าที่เฮาปลูกไว้เนาะค่ะเนาะนี่ค่ะ วันนี้ได้กินหญ้าปลูกนะคะ หญ้าหว่านไว้เนาะค่ะเนาะนี่ค่ะ วันนี้ก็ รู้สึกว่าเมฆสิหลายเป็นพิเศษแน่เนาะค่ะเนาะค่ะ ก็ โอ้โหว่าตอนเย็นๆตอน บ่ายๆสิมีฝนบ่เนาะค่ะเนาะ ค่ะเราก็ได้ให้เพิ่นได้กินหญ้าแล้ว ก็สิมีฝนก็สิ สิได้ รีบกลับเนาะค่ะเนาะกินหญ้าอิ่ม เนาะค่ะ นี่ค่ะ จะไปเบิ่งน้ำหอยว่าขึ้นหน่อยหลายสำใดเนาะจ้ะเนาะค่ะ เบิ่งแต่แวว แม่นจะว่าไม่ได้กินหญ้ากองบักเลอเลย หึ มาเบิ่งน้ำห้วยเนาะค่ะเนาะว่าขึ้นไล่ทำได้แล้วเนาะค่ะเนาะ ค่ะเกือบสีซ้ำเก่าเนาะค่ะเนาะนี่ค่ะ ขึ้นมาหลายแล้ว คือลงๆอยู่นี่แล้วเนาะค่ะเนาะกับว่าท่านได้ มากไม้ทำได้เนาะค่ะนี่ค่ะ น้ำห้วยเนาะค่ะ เจ้า โอเลี้ยงเนาะค่ะเนาะเพิ่นสิมักนอนน้ำมักกินน้ำนี่มักลงไปแช่น้ำเนาะค่ะเนาะ นี่เจ้าโอเลี้ยงมันห่อนบ่ ค่ะ มักลงไปนอนแช่น้ำเนาะค่ะเนาะ ค่ะ น้องมาของเรา กินน้ำพร้อม แต่แววของเราแซ่บมาแต่แวว จะไปกินทางใบมาก่อนเนาะค่ะเนาะแล้วค่อยกินทางต้นเนาะค่ะ พอหญ้าเฮาก็ยาวเนาะค่ะเนาะ นี่เพื่อสิมาหอดแลนในกลนแต่แววจะหอบ มึงแต่แวว อ้วนตุปูอยู่แต่แววกินหลายเกิน เห็นบ่ นี่ค่ะ ใหญ่เลยกินไม่กินนมอยู่เนาะค่ะเนาะแต่แววของเรา ค่ะเราก็ขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะเนาะค่ะก่อนจบคลิปค่ะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเราจะให้ช่องของเราค่ะ หรือเสียทำดิน Channel เนาะค่ะก็เป็นกำลังใจให้เราในคลิปใหม่ต่อไปเนาะค่ะเนาะค่ะ พบกันใหม่คลิปหน้าจ้าสวัสดีค่ะ